ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับช่องของตั๊กกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตั๊กก็จะมาทำ คูชั่น review กันอีกแล้วเนาะ ก็ ไม่ไกลไปจากไหนนะคะ ก็เป็นของ Etude House นะคะ Any Cushion Cream Filter นะ รู้สึกว่าอันนี้นะคะเขามีอยู่ทั้งหมด 5 เฉดสีด้วยกันนะคะ ที่ตั๊กได้ดูมานะ ที่จากที่เว็บไซต์ของ Etude House นะคะ มีอยู่ 5 เฉดสีนะ นี่เป็นเบอร์ที่ 3 นะคะ ก็เป็นเหมือนแบบว่าเกือบเข้มที่สุดที่ เขามีแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เขาบอกว่าอันนี้นะคะมันจะช่วย ให้แบบว่าให้หน้าเราดูแบบ glowing ดูมี radiance ดูมีแบบความวาวเนาะ ให้หน้าดูสดใสดูเคลียร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละไม่มีอะไรมาก ตัวคูชั่นอันนี้ก็คือแพคเกจจิ้งของเขานะคะ นี่นะ นี่นะคะ คูชั่นของเขาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือน เป็นสีรุ้งนะ เป็น holographic นะคะ เขาเขียนว่า Any Cushion ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี Etude House ข้างล่างตรงนี้นะ Packaging ดูเล็กมากเลยนะคะ slim สุดๆนะ แล้วก็ ข้างหลังก็ไม่แตกต่างอะไรนะคะ ทั้งหมดก็มีอยู่ 14 กรัมด้วยกันนะคะ ก็คือดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามัน slim เล็กมาก แล้วก็ ให้ product เยอะอยู่นะคะ ให้ผลิตภัณฑ์เยอะอยู่ ปกติแล้วที่เขาขายตัวเจ้านี้ใช่ไหมคะ เขาจะมาพร้อมกับแปรงของเขานะคะ แต่ว่าที่ตักซื้อมาเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกับแปรงนะ ตักก็เลยจะมาทำแค่ตัวอันนี้นะคะ เพราะว่า มันเป็นแบบพกพาใช่ไหม เป็นแบบคูชั่นอะเราก็ต้องการใช้กับตัวพัฟเนาะ เพราะว่าใครจะไม่มีเวลามาแบบใช้แปรงแบบพกแปรงไปไหนตลอดเวลาใช่ไหม พัฟของเขาก็ธรรมดานะคะ เป็นฟองน้ำนะคะ ก็ธรรมดามากเลยเหมือนของ Etude House ธรรมดาทั่วไปนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากใช้เจ้าตัวนี้กับแปรงก็ใช้ได้นะคะ เป็นแปรงคาบุกิธรรมดาก็ได้นะคะ เป็นแปรงหัวตัดเนาะ ก็เพื่อ แปรงเนี่ยจะทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย มีความปกปิดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ข้างในนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบ ซีลตรงนี้นะคะ ซึ่งดีมากนะคะ พอถอดซีลออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ ก็แพคเกจจิ้งของเขาที่ตักชอบนะคะ ก็คือแบบตรงนี้มันไม่กะโหลกกะลานะคะ คือเจ้าตัวเปิดเนี่ย ปกติแล้วมันจะเด้งหรืออะไรเงี้ย ของ Topshop มันเด้งนะคะ ก็เปิดธรรมดาได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแบบเน็ตนะคะ เป็นแบบ เมชเหมือนตะข่ายนะคะ แล้วสีก็น่าจะเข้ากันกับตักได้ดีนะคะ เรามาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะให้แบบว่า finish ยังไงเนาะ แล้วก็จะอยู่ติดทนนานระหว่างวันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ โอเค พอกดลงไปนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ คือได้เต็มมากเลยนะคะ ลองไป สีโอเคนะคะ เข้มไปนิดนึง แต่ก็โอเค เจ้าตัวนี้มี SPF 33 นะคะ PA 2บวก ก็ โอเคอยู่นะ ปกติเราจะมี SPF 50 เนาะ แต่ไม่รู้ทำไมว่า ตอนนี้เขามีแค่ SPF 33 หอมมากเลยนะคะ แต่ว่าเวลาทุกคนกดตรงไอ้นี่นะคะ ตรงผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย ต้องระวังหน่อยมันแบบแพลตออกมานิดนึงนะคะ เหมือน product อาจจะเยอะไป ผลิตภัณฑ์อาจจะเยอะไปนะคะ เวลากดอะไรเงี้ย ก็คืออย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือ ไม่ให้ความปกปิดนะคะ คือแบบ อันนี้แต้มรอบที่2แล้วนะคะ ก็คือไม่ให้ความปกปิดเลยนะ แต่เขาก็ไม่ได้เคลมว่ามันจะปกปิดได้เยอะนะคะ นี่นะคะ คือประมาณชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งก็ดูไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเซ็ตก่อนเนาะ แล้วเราค่อยลงชั้นที่2 ความปกปิดไม่มีเลยนะคะ ดูนะ เห็นปะ ยังเห็นรอยสิวแล้วก็กระอยู่นะคะ เห็นไหมฝ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิวไฝอะไรอย่างเงี้ยยังเห็นรอยใต้ตายังชัดเจนมากเลยนะ อ่ะ พอมันแห้งแล้วนะคะ แล้วก็จะลงชั้นที่2กันนะ เริ่มให้ความปกปิดมาแล้วนะคะ มันไม่แห้งจนเกินไปนะคะ มันแบบไม่แมตต์จนเกินไปนะ ซึ่งดีมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้ตากำลังผิวแห้งอยู่มาก อยากจะบอกว่า Etude House เพิ่งออกตัวนี้มาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็น company แรกที่ออกมาเป็นเหมือน Tension Pack Filter อะไรอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่า Missha จะออกมาก่อนเลยนะคะ Missha แล้วก็ตามมาด้วย Epuse นะคะ เดี๋ยวตักจะมาทำ review compare กันดูเนาะว่ามันจะ อันไหนดีที่สุดนะ เพราะว่า Missha เขามีอยู่4รุ่นด้วยกันนะคะ ก็ Etude House มีแค่รุ่นเดียวนะ ก็แบบ4 formula ของ Missha Etude House มีแค่ formula เดียวนะคะ เบอร์ Sand นะคะ ก็ มันดูเข้ากันได้ดีนะคะ ตักใช้ประมาณ MAC NC 25 ถึง NC 30 นะคะ ก็ประมาณนี้ หรือว่าเป็นของ L'Oreal ก็เป็นN3 นะคะ มันดูกระจ่างใสดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปกปิดอะไรมากนะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวตักไป ใช้ตัวอะไรอะ คอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดดีกว่านะคะ เดี๋ยวตักไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมานะ แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตักอยากจะบอกนะคะ ตักไม่ได้ใช้ primer หรือว่าเซตด้วยแป้งพับเลยทีเดียวนะคะ ก็เหมือนปกติทั่วไปนะคะ เวลาตักทดลองรองพื้นนะคะ เพราะว่า อยากจะเห็นว่าแบบมันจะติดทนนานกับผิวเราหรือเปล่า แล้วก็แบบมันจะคุมความมันหรือว่า แบบว่ามันจะโอเคหรือเปล่าระหว่างวันนะคะ ถ้าเป็นคนผิวมันตรง T-zone นะคะ แล้วก็แบบตรงจมูกอะไรเงี้ย จะมันแผลบเลยทีเดียวเลยนะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ดูโอเคอยู่นะ ตั๊กจะเริ่มทดสอบเลยนะคะ ตอนนี้ เที่ยง 45 พอดีนะคะ ก็คิดว่าเป็นประมาณบ่ายโมงก็แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาเช็คอินให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันโอเคหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเช็คอินกันแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอัปเดตอันแรกนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ผ่านมา 4 ชั่วโมงกว่านะคะ ตอนนี้ 5 โมงครึ่งนะคะ ก็ตัวคูชั่นนะคะ ก็เป็นยังไงอะ ดูเริ่มหนานะคะ ดูแบบน้ำมันเริ่มออกมาตรงจมูกเราเห็นปะ คือแบบมันก็โอเคนะคะ แต่น้ำมันมันออกเยอะหน่อยแล้วเงี้ย จมูกกับแถวๆหนวดนะคะ <laughs> เริ่มออกมานะคะ หน้าผากก็เริ่มมาแล้วนะ คือแบบคิดว่าไม่ค่อยคุมมันสักเท่าไหร่นะคะ ใต้ตาอะไรเงี้ย มันทำให้เห็นรอยอะไร fine line นะคะ เพราะว่าไม่ได้เซ็ตใต้ตาใช่ไหม มันก็เหมือนรองพื้นคูชั่นอะมันตกร่องนะคะ ตรงคางก็เริ่มน้ำมันออกนะคะ ปกติตักไม่ใช่เป็นคนผิวมันตรงคางนะคะ แต่ว่าเริ่มมันเริ่มแบบยังไงอะ มัน cakey อะมันเหมือนเปาะหนาเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตักใช้2ชั้นใช่ป่ะ แบบเป็น layer 2ชั้น เพราะว่ามันไม่ได้ให้ความปกปิดใช่ป่ะ มันดูเหมือน cakey ไปหน่อยนะคะ แล้วก็มันออกมากเลยอะ แบบมันแผลบเลยนะคะ ตรงข้างหน้าตรงแบบ cheekbone อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็ตรงจมูกนะคะ เยอะมากเลยนะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่กันแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันเยอะออกไปหน่อยนะ มันเยอะออกไปหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ธรรมดานะคะ เพราะว่าไม่ได้เซ็ต ก็ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็เป็นอัปเดตรอบที่2เนาะของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับตัว Etude House Any Cushion Cream Filter นะคะ ก็ตอนนี้เป็น 2 ชั่วโมงหลังจากอัปเดตครั้งที่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ก็ได้ลงตัวคูชั่นมาประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ อะไรที่แบบทาอยู่ข้างบนตัวคูชั่นนะคะ แบบเหมือน highlighter หรือ blush on อย่างเงี้ย มันเป็นขุยนะคะ แล้วแบบทำให้หน้าดูเหมือนแบบว่าเป็นแป้งมากเลยอะคือแบบมันไม่กลืนกลมกลืนกับผิวเลยนะ คือแบบมันเป็นเห็นเป็นเหมือนแป้งอะไรอยู่ข้างบนนะคะ บนข้างบนผิวอะเหมือนแบบมันไม่กลมกลืนอะประมาณอย่างนั้นนะคะ ตรงจมูกตักร่องตรงนี้นะคะร่องรอยยิ้มอะ เออเหอ เดี๋ยวตักจะทำ close up ให้ดูนะคะ ตักจะส่งรูปเอาไว้ตรงนี้ให้นะ close up นะคะ คือแบบว่าพูดไม่ถูกเลย แล้วปกติตรงนี้นะคะ ตรงคางเนี่ย ตักไม่เคยมีน้ำมันนะคะ น้ำมันออกมาเพียบเลยนะคะ มันเหมือนเป็นแป้งอะ มันดูทำให้เหมือนแต่งหน้าหนาอะไรประมาณนี้ คือแบบ ต้องถ้าใครอยากใช้ตัวคูชั่นตัวนี้ใช่ไหมคะ ตักคิดว่าต้องใช้แบบพวกครีมแบบ ครีมเอามาทับครีมอะ คือแบบถ้า ใช้พวก blush on ที่เป็นแบบ powder อะไรเงี้ย มันจะทำให้ดูเป็นแป้งแบบ ดูให้ cakey มากเลยอะ ดูแบบหน้าหนามากเลยอะ ดูตรงจมูกอย่างนี้ดิ คือแบบ เป็นน้ำมันนี่ เยอะมากเลยนะคะ แล้วตรงเนี้ย ตรงร่องจมูกตรงข้างใต้จมูกนี่นะคะ คือแบบตัวผลิตภัณฑ์ไม่มีแล้วนะ คือแบบ มันหายแหว่งไปเลยอะ ดูเหมือนแบบเราจับจมูกเยอะ แต่จริงๆตักไม่ได้จับจมูกนะคะ ตรงนี้เป็นแป้งนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นร่องตรงนี้นะคะ แบบตัวรองพื้นหายไปเลย ตัวคุชชั่นหายไปเลยนะคะ แบบไม่มีอะไรเลย คือแบบเห็นเนื้อเปล่าๆเลยนะ คือแบบมันไหลย้อยอะ ประมาณนั้นนะคะ เหมือน น้ำมันจากผิวเรามันทำให้ตัวรองพื้นเนี่ย ไหลย้อยลงมานะ คือแบบ ไม่ติดทนอะ ตรงระหว่างคิ้วนะคะ ตรงเนี้ย ประมาณช่วงนี้นะคะ เป็นกลุ่มตัวแป้งนะคะ ที่ติดแบบก่อด้วยกันนะคะ เห็นรอยพับตรงตาปะ ที่เป็นตรงหัวตาด้านนี้นะคะ คือมันเป็นตัวรองพื้นตกร่องนะคะ คือรองพื้นมันจับตัวกันตัวคุชชั่นนะ จับตัวกันแล้วก็เหมือนแบบเป็นน้ำมันนะคะ แล้วแบบ เหมือนให้อายแชโดว์ดูไม่เนียนนะคะ ตักทาแค่เป็นแบบ contour นะคะ ไม่ได้ทาอะไรเยอะ เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดู แล้วก็คือที่ไม่ชอบนะคะ คือ1มันเป็นแป้งนะ มันทำให้หน้าดูเหมือนแป้งมากๆ โดยที่ไม่ได้ใช้แป้งพับทับนะคะ คือแบบ ถ้าลองคิดดูนะคะ ถ้าเอาแป้งพับแบบว่ามาเหมือนปกปิดอีกรอบนึงอะ คือเหมือนเซตอะ คิดว่ามันจะดูแบบ cakey ขนาดไหน ดูแบบมันจะดูแบบเหมือนทาอะไรทักอย่างอะ ขนาดอันนี้ไม่ได้ลงแป้งทับนะคะ มันยังดูแบบ เป็นแป้งมากๆอะ ที่ไม่ชอบอีกอย่างนึงคือตรงร่องจมูกนะคะ หายไปแล้วนะคะ แบบตรงเนี้ย ไม่มีตัวคุชชั่นแล้ว คือตอนนี้เริ่มทนไม่ไหวแล้วค่ะ ดูเหมือนหน้ามันหนักๆอะ คือแบบ เริ่มแบบความมันตรงหน้าผากนะคะ ดูมันก่อขึ้นตรงนี้นี่ เห็นปะ ตรงร่องจมูกอย่างเงี้ย พวกคุชชั่น compact อย่างงี้ใช่ไหมคะ เข้ามาแค่2สีเองนะคะ โดยเฉพาะของเกาหลีใช่ไหม เพราะว่าเบอร์ 22 23 อะไรอย่างเงี้ย แต่ Etude House Any Cushion ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 5-6 เฉดสีด้วยกันเลย ก็คือดีมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนผิวแห้ง คนที่ไม่ต้องการปกปิดเยอะ คนที่ อาจจะอยู่ในออฟฟิศแล้วน้ำมันไม่ออกมากอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็คนที่ไม่ต้องการซับมันระหว่างวันหรืออะไรเงี้ย คนที่แบบผิวมันออกไม่ ผิวเหงื่อออกไม่เยอะ สำหรับตั๊กเนี่ย ตั๊กคิดว่า มันเหมาะสำหรับตั๊กได้ ถ้า ตั๊กแบบว่าอยากจะออกไปซื้อของแล้วกลับมาเลย คือแบบไม่ต้องแบบว่าไม่ใช่ใช้สำหรับวันที่เราต้องอยู่ข้างนอกนานอะอะไรประมาณนี้เนาะ คือแบบเห็นตัวลิปสติกของตั๊กไหม ตั๊กยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ คืออันนี้ของ Peripera นะคะ เป็นVelvet Ink คือตัวลิปสติกยังติดทนมากเลยนะคะ ตัว tint แต่ตัวรองพื้น หายไปตรงจมูกนะคะ คือตั๊กเป็นคนที่แบบ ปกติแล้วรองพื้นจะหายไปตรงจมูกนะคะ ไม่ใช่ตรงร่องจมูกข้างล่างนี้ คือแบบตรงสันจมูกนี่จะไปหมดแล้ว เพราะว่าเป็นน้ำมันที่ออกเยอะมากที่สุด แต่ตรงเนี้ยตั๊กไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คือแบบ มันดูในชีวิตจริงนะ ดูแบบ <laughs> ดูแบบ โอ้โห หายไปเยอะเลยนะคะ มันดูออกได้เลยนะคะ ว่าใช้เครื่องสำอางอะไรประมาณนี้นะ คือแบบ หน้าเป็นแป้งสุดๆนะคะ แต่มันดู <laughs> พูดไม่ถูก ตั๊กคิดว่าใช้พวกครีม product นะคะ แบบครีม contour ครีม blush ครีมไฮไลท์อะไรจะดีกว่านะคะ ถ้าใช้แบบแป้งทับตัวคูชั่นตัวเนี้ย อ่าฮะ ไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะใช้แป้งพับเซตอะไรอย่างเงี้ย no no ขนาดแค่นี้นะคะ ใช้แค่ตัว blush on แล้วก็ bronzer highlight ที่เป็น powder นะ หน้ายังดูเป็นแบบ ขุยแป้งเลยนะ คือแบบ ไม่โออะ <laughs> ไม่โอมาก ก็ให้ความชุ่มชื้นดี แต่ว่า มันไม่ work ก็อย่างที่ตั๊กบอกไปนะคะ ที่แนะนำไปก็มีเท่านี้นะ <laughs> หวังว่ามันจะช่วยทุกคนได้นะคะ แล้วก็ นั่นแหละ มันก็ไม่แพงมากนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนใช้อะไรที่แบบดีๆ แล้วคุณภาพดี แบบว่าถูกแต่ว่าคุณภาพดีนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนใช้แบบนั้นกัน ทั้งหมดทั้งวิดีโอก็มีเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน เดี๋ยวตั๊กจะมาลองตัวของ e p u s กับของ Missha นะคะ ว่า พวกรุ่นที่ออกมาก่อนตัว Etude House ตัวเนี้ย มันจะดีกว่าหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย